สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงพามาดูนะคะ น้องๆ4ต้นที่ติดรางวัลนะคะ เมื่อวานพาน้องๆไปประกวดไม้ที่ลพบุรีนะคะ พันไม้งามเมืองละโว้นะคะ <laughs> ต้นนี้นะคะได้รางวัลที่1นะคะ น้องกรกนกวากิวมาเบิลเป็นจันป่าจันเขียวใหญ่ที่สวยงามมากนะคะ เนี่ยได้รางวัลเพราะว่า น้องใบไม่เสียเลยสักใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใบล่างยังอยู่ครบนะคะ ได้รางวัลที่1ประเภทเดี่ยวนะคะ ส่วนต้นที่2นะคะ ได้รางวัลที่2ต้นนี้น้องเป็นนาคอุดม ด่างชมพูกำมะหยี่นะคะ ได้คะแนนด้วยความที่เลี้ยงยากนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงให้เข้าฟอร์มกออย่างเงี้ยยังต้องมีแบบว่าเกือบ2 ปีเลยนะคะ โดนตัดคะแนนหนิงจะมาบอกเพื่อนๆว่าการประกวดไม้นะคะ โดนตัดคะแนนเพราะว่าอะไร เพื่อนๆเห็นชายล่างไหมคะเนี่ย กรรมการบอกว่าต้องเอาชายล่างออกนะคะ แล้วก็ใส่กระถางให้สวย ก็คือให้คอกระถางเนี่ยลงบนปากนะคะ จัดให้สวยให้เป็นทรงพุ่มแบบนี้ ต้นเนี่ยถ้าเอาใบล่างๆออกนะคะ ตัดแล้วจัดใหม่นะคะ ยังไงต้นเนี่ยได้รางวัลที่1ประเภทฟอร์มกอแน่นอนนะคะ แต่ได้ที่2น้อมรับเลยนะคะ น้อมรับ มาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ต้นนี้ได้รางวัลที่4นะคะ ต้นนี้เป็นประเภทฟอร์มกอเหมือนกัน ต้นนี้เป็นดำโบราณนะคะ เป็น นิวไฮบริดนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดของสวนมาดิมาดิการ์เด้นนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ได้รางวัลที่4นี่น้องงามมากนะคะ ส่วนต้นนี้ ก็ได้รางวัลที่4